ถ้าเจ้าของบ้านอยากขายราคาเน็ต เช่น อยากขายบ้านราคา 3 ล้าน จะตั้งราคาขายที่เท่าไหร่ เป็นคำถามยอดฮิตที่เจ้าของบ้านจะขายบ้านหรือคอนโด นายหน้ามักเจอคำถามสำคัญว่า ควรตั้งราคาขายที่เท่าไหร่ ราคาเน็ตคือราคาที่เจ้าของต้องการรับจริงหลังหักทุกค่าใช้จ่าย หน้าที่ของนายหน้าก็จะต้องคำนวณค่าใช้จ่ายทั้งหมดออกมาให้ได้ว่าค่านายหน้าเท่าไหร่ ค่าธรรมเนียมในการโอนเท่าไหร่ แล้วบวกเพิ่มเข้าไป เพื่อเป็นราคาขายรวมที่จะประกาศขายในตลาด ตัวอย่างการคำนวณเจ้าของตั้งราคาเน็ตที่ 3 ล้านบาท ค่าคอมมิชชั่นนายหน้า 3% เท่ากับ 90,000 บาท ค่าธรรมเนียมในการโอนรวมค่าภาษี 60,000 บาท ดังนั้นราคาที่จะประกาศขายเท่ากับ 3,150,000 บาท เจ้าของยังคงได้รับเงินสุทธิ 3 ล้านบาทตามที่ตั้งใจ